สวัสดีค่ะ เจอกันอีกหนึ่งคลิป เนื่องจากมีคนขอให้พี่แตงกวาเนี่ยมาสำรวจเกมนี้หน่อย โดยเกมนี้มีชื่อว่า Anime School Girl Dating Sim ค่ะ จะบอกว่าสถานที่และเมืองในเกมเนี่ยเหมือน Sakura School Simulator มากๆเลย อันนี้เป็นหน้า costume ค่ะ อย่างที่เห็นนะ ว่ามันจะแตกต่างไปที่ character ของตัวละคร ชุดมีไม่มากค่ะ แต่ว่าดูแปลกตาแล้วก็ออกไปทางแนวเซ็กซี่ด้วย อันนี้ว้าวเลยมีชุดก็อดซิลล่าด้วยซึ่งมี2สีด้วยกัน แล้วก็ชุด Ranger ของเขาเนี่ยจะออกไปทางแนวปีศาจสาวซะมากกว่านะ บางชุดก็จะดูคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าบางชุดก็จะมีลูกเล่นแบบว่าใส่แล้วดูบึ้มๆหน่อย อย่างเช่นชุดเจ้าสาวเนี่ยใส่แล้วดูอวบอั่นทันทีเลยค่ะ ยูกาตะก็น่ารักค่ะชุดนักเรียนด้วย ทางด้านของทรงผมค่ะจะมีทรงผมแปลกใหม่มากมายเลย ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีได้ทุกทรง นี่ค่ะทรงผมก็จะดูหลากหลายนะ ออกแนวสาวอนิเมะเลย เห็นแล้วก็นึกถึงตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ ดูน่ารักมุ้งมิ้งดี อันนี้คือพี่ปลดล็อกหมดแล้วนะคะ จะบอกว่าข้อเสียของเกมนี้คือโฆษณามันเยอะมาก เรียกได้ว่าโฆษณาฝังเลย ดังนั้นถ้าใครหัวเสียกับโฆษณาที่เด้งขึ้นมาต้องปิดเน็ตสถานเดียวเลย นี่พี่ก็ปิดเน็ตบันทึกภาพค่ะ ทางด้านหน้าตานะ ตัวผู้หญิงมีแค่2แบบค่ะ ทางด้านผู้ชายค่ะจะบอกว่าชุดนี้แอบคล้ายทับในของชุดนักเรียนชายฮอกวอตส์เลย ทรงผมก็จะดูแปลกใหม่ค่ะ มีหลากหลายด้วยกันเช่นเดียวกับตัวผู้หญิงเลย เนี่ยชุดนี้มันแอบคล้ายทับในของบ้านกริฟฟินดอร์ในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยค่ะ ไม่รู้ว่าผู้สร้างเนี่ยเป็น Potterhead หรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันทางด้านของเสื้อผ้าฝ่ายชายค่ะ ทางด้านยูนิฟอร์มของโรงเรียนค่ะก็ดู smart เลยทีเดียว ชุดว่ายน้ำก็เซ็กซี่ค่ะ แล้วก็มีชุดที่ทำให้เป็นเด็กด้วย ก็อดซิลล่าก็มีเช่นเดียวกัน ทางด้านชุด Ranger ค่ะออกแนวเหมือนนักรบเสื้อเกราะนะ จะบอกว่าบางชุดเนี่ยใส่แล้วดูเป็นหนุ่มมากขึ้นด้วยนะ คือว่าชุดสวยอยู่ค่ะโอเคเลย แต่ว่าเขามีไม่มากเท่าเกมซากุระ ทางด้านของอ c เซสซอรี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นหมวกหรือแว่นนะ อันนี้พี่ไม่ได้ปลดล็อกไว้เลย เพราะว่ามันเหมือนของฝั่งเกมซากุระทุกอย่าง อ่ะลืมบอกฝ่ายชายมีหน้าตา3แบบด้วยกัน นี่ค่ะ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะคะ จะบอกว่าสถานที่เนี่ยเหมือน Sakura School Simulator ทุกอย่าง เพียงแต่ว่าบางจุดเนี่ยมันอาจจะไม่มีครบนั่นเอง มีการเร่ง speed ไว้เล็กน้อยค่ะ เพื่อความรวดเร็วของคลิปนะ สำหรับชื่อตัวละครเนี่ยก็เหมือนกันเปียบด้วยนะ ซึ่งเราก็สามารถตั้งขึ้นมาใหม่ได้ เจอความแตกต่างแล้วนะคะ ในบ้านผู้ชายไม่มีน้องหมาค่ะ แต่ถ้าเป็นบ้านเรามีน้องแมวค่ะ มาเดี๋ยวขอไปดูแถวๆคาเฟ่หน่อยค่ะ ถ้าเป็นทางด้านสีสันนะ พี่ว่าดูแตกต่างนิดนึง แต่รูปแบบผังเมืองเนี่ยผังเมืองเดียวกันเลย แต่น่าเสียดายที่มันทำจอโล่งแบบปิดไอคอนเกมไม่ได้อะค่ะ อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะ ว่ามันสามารถปิดได้หรือเปล่า แอบไปดูพี่หัวเขียวหน่อยค่ะว่าหน้าตาแตกต่างกันขนาดไหน จะบอกว่าเกมเนี้ยผู้ชายหล่อเยอะมากค่ะ หล่อจนเลือกไม่ถูกอ่ะ และอันนี้เป็นหน้าของเมนูค่ะ ข้อด้อยอีกข้อหนึ่งก็คือสร้างบ้านไม่ได้ มาที่สถานีตำรวจค่ะ คุณตำรวจเนี่ยก็หุ่น smart มากจนอยากจะแจ้งความเลย ทางด้านร้านยาซาคุมะคอร์ปอเรชั่นหนุ่มขายยาเนี่ยก็ smart ไม่แพ้กันค่ะ มาทางด้านอู่ซ่อมรถค่ะ เจ้าของเนี่ยเหมือนศิลปินไอดอลมากกว่าพนักงานอู่ซ่อมรถซะอีกนะ Say hi ค่ะ อายุมุคุง หล่อขึ้นนะเราอะ และทางด้านคู่รักค่ะ ก็ดูหล่อสวยเหมาะสมกันราวกับกิ่งทองใบหยก ตายละใส่ชุดเหมือนกันเลยค่ะ สงสัยซื้อมาจากร้านเดียวกัน นี่ค่ะ แล้วจะเห็นว่าความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่มีโรงเรียนอนุบาลค่ะ สงสัยยากุซ่าในเกมนี้ยังเป็นหนุ่มอยู่ค่ะ ก็เลยไม่มีลูกหลาน ไปเดี๋ยวไปดูข้าวฟ่างในเวอร์ชั่นของเกมนี้หน่อยนะคะ แล้วก็อีกข้อด้อยหนึ่งค่ะ จะบอกว่าตัว jetpack เนี่ยเขาไม่มีปุ่ม speed นะ นี่ค่ะข้าวฟ่างแหมใส่ชุดเดียวกันอีกแล้ว ส่วนทางด้านร้านดอกไม้เนี่ยไม่มีคนขายนะคะ แล้วก็ที่ท่าเรือค่ะจะบอกว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วย นั่นก็คือพระอาทิตย์ แล้วก็ทางด้านของแก๊งยากุซ่านะคะ จะบอกว่าหล่อกว่าเดิมเยอะเลยอะ ดูสิพี่ว่าเขาเหมาะจะเป็นบอยแบนด์มากกว่านะคะ บอกแล้วยากุซ่ายังเป็นหนุ่มก็เลยไม่มีลูก ทางด้านสวนสนุกค่ะคลาส3/1เนี่ยก็มาเดินกันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือหน้าตาที่เปลี่ยนไป ส่วนทางด้านพี่แมวของเราก็เท่สุดๆไปเลยค่ะ มาในแนวแมวฮาวายเลย ทางด้านร้านสะดวกซื้อก็จะมีแม่สาวทรงผมจินตราใช่ไหมคะ ซึ่งเธอมาในลุคใหม่เลย ไปแอบดูพวกอาจารย์กัน นี่เลยอย่างเช่นอาจารย์สอนพละคนนี้ ว้าว งานดีอีกตามเคยค่ะ สูงยาวเข่าดีด้วย ต่อไปค่ะอาจารย์ห้องพักครู ซึ่งจะบอกว่าอาจารย์อมราของเราเนี่ย ไม่รู้ว่าเธอมาสอนหรือมาเดินแฟชั่น อย่างที่เห็นค่ะว่าเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะปังอลังเวอร์มาก พอเรียกให้ตามไปก็มีการแบบ sorry I'm busy now ด้วยนะคะ แบบว่าฉันกำลังยุ่งอยู่อ่ะ นี่ค่ะอาจารย์สอนคณิตศาสตร์ทรงผมจินตราคนนี้ก็มาในลุคใหม่เช่นเดียวกัน ส่วนอีกคนแต่งตัวเหมือนหมอเลยค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ นี่เพื่อนร่วมชั้นของเราค่ะ ดูหล่อดูสวยกันขึ้นมาเลย พี่ชอบทรงผมเขานะคะ มันดูเหมือนในอนิเมะอะ ไหนดูซิว่าอาจารย์สอนคอมหน้าตาเป็นยังไง ว้าว สาวคนนี้ผมยาวสลวยเลยค่ะ ข้อด้อยอีกข้อหนึ่งนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนชุดเพื่อนได้ โอ้โห อาจารย์สอนคอมเนี่ยเขาก็เท่ไม่เบาเลยค่ะผอ.คะ เดี๋ยวค่ะ ขอดูหน้าหน่อย โหผอ.หนุ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ และทางด้านร้านซูชิปกติคนขายเป็นลุงใช่ไหมคะ แต่นี่เป็นเวอร์ชั่นหนุ่มหล่อค่ะ แบบนี้สาวๆคงอยากมานั่งกินซูชิบ่อยๆเลย แต่น่าเสียดายค่ะ ดูเหมือนจะนั่งกินไม่ได้นะ ทางด้านของโบสถ์แต่งงานค่ะ อันนี้ก็พีคไม่แพ้กัน ดูซิสเตอร์สิคะ อารมณ์เหมือนในอนิเมะเลย และทางด้านแขกเหรื่อในงาน ผู้ชายนี่เหมือนพวกแก๊งยากุซ่าเลยเนาะ นี่ค่ะและไฮไลท์อยู่ที่คู่บ่าวสาว เพราะว่าสวยหล่อเหมาะสมกันมาก ตายแล้วแม่ของฉัน เธอสวยขึ้นนะเนี่ย ว้าว นี่หนุ่มๆที่ปาร์ตี้ริมชายหาดค่ะ นี่มีหนุ่มผมยาวด้วยนะคะ ส่วนทางด้านสาวๆค่ะ ก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันหมดเลยนะ Little Girl กับ Little Boy ก็มีลุคที่เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงสัตว์ประหลาดที่แสดงโชว์อยู่ด้วย เอาเป็นว่าน่ารักดีค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าเขาจะพัฒนาต่อไปหรือเปล่า ขอขอบคุณที่ร่วมกัน support นะคะสำหรับสมาชิกใหม่ ก็อย่าลืม Subscribe และกระดิ่งช่องให้กับพี่แตงกวาด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ